สวัสดี สวัสดีจ้าดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรีคงแก้ว เด็กหญิงพัชรีคงแก้วชื่อเล่นชื่อเอ๋ยค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ จริงๆเนี่ยวันนี้ ไม่ได้มีแผนที่จะไปฝึกสเก็ตอะไรนะครับพอดีเนี่ยวันนี้เนี่ยอยากเล่นอยากฝึก ollie นะครับ เนื่องจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ทำวิดีโอสอน ollie เนี่ยเราแบบมัน ollie ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ก็เลย กลับมานั่งวิเคราะห์ในวิดีโอตัวเอง ดูซ้ำไปซ้ำมาก็เลยคิดว่าเจอจุดที่เรา ollie ไม่ได้แล้ว วันนี้ไม่ได้แผนว่าจะไปเล่นก็เลยมาเล่นที่นี่แหละ ข้างๆหอพักนี่เลย เพราะว่าฝึกแค่นิดหน่อยเป็นวิดีโอมินิ เดี๋ยวลองชมกันว่า ผมเนี่ยจะกระโดดได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอวอร์มก่อนนะครับผม
พี่จะเอาไปลงอะไรเนี่ย
ลง YouTube คนไปไหนอะ ตรงนี้นะ
ไปทำหนูเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกล้ม
เดี๋ยวเล่นให้ดู
หนูเล่นไม่ได้ เดี๋ยวล้ม แม่ด่า เคยล้มเป็นประจำแล้ว
เอา
ครับถ่ายแสงครับโอ้โห
เจ็บตัว ล้มแล้วเจ็บตัวหนูไม่ทำแผลให้นะ
เราต้อง ใกล้ๆนี่เหรอ
ไม่เกี่ยวนะ ว่าทำได้หรือเปล่าครับ ทำไม่ได้ครับ
ก็ใช่เลยต่อจากนี้ไปดูละคร
นี่ครับ นี่ครับ โชว์ลมหน่อย
ที่สำเร็จ
ต้องมาตกตรงขา
เย้เมื่อกี้พี่คนโตอ่ะพี่เอกโตโต แต่พ่อโก แล้วพี่ตีลังกาสามตลบได้ไหมพี่เอกพี่เอก
ไม่ลองบันไดอ่ะเราบันไดใหญ่
วันนั้นก็ตีใส่เราวันนั้นก็ตีใส่แอกกางกวางควายไปไหน
พี่เอก
หนู ได้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สวัสดีค่ะ จะมาชมการแสดงสเก็ตบอร์ด
อ๋อที่ว่าจะคุยกัน
ว้าย เอกสู้สู้
ทิ้งดิแตกแล้ว
ถ้าท้องเนี่ยเธอก็รู้
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรีคุ้มใจชื่อเล่นชื่อเอ๋ยค่ะ วันนี้เรามานำเสนอการเล่นสกูตเตอร์ค่ะ ชื่อเด็กหญิงพัชรีคุ้มแก้วชื่อเอ๋ยค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอการเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ ชื่อพี่เอ๋ยค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเล่นสเก็ตบอร์ด เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ยจะชนกล้องดิ มาเดี๋ยวสวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงวลีรัตน์คุ้มแก้วเด็กหญิงวลีรัตน์คุ้มแก้วพี่เอสค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ มาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรีคุ้มแก้วฉันชื่อเด็กหญิงพัชรีคุ้มแก้วชื่อพี่เอ๋ยค่ะ วันนี้ฉันมาเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงวลีรัตน์คุ้มแก้วพี่ชื่อเด็กหญิงวลีรัตน์คุ้มแก้วพี่เอสค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอท่าว่ายน้ำของสเก็ตบอร์ดกันนะคะ ไปชมกันเลย พี่เอ๋ยค่ะ วันนี้พี่จะมานำเสนอสเก็ตบอร์ดนะคะ เราไปชมสเก็ตบอร์ดกันได้เลยอุ๊ยได้เลยอุ๊ย กันได้เลยค่ะอุ๊ย จะทำ
อ่ะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ตั้งใจว่ามาเล่นสเก็ตนะครับ แต่ก็มันก็ไม่มีอะไรที่ ละ
วันนี้ก็ไม่มีไม่อยู่
ก็อย่างที่เห็นที่นี่มันวุ่นวายมากๆ เต็มไปด้วยเด็กๆ ก็ฝึกได้ ก็ได้ <laughs> ก็พยายามตั้งใจฝึกแต่ว่ามีเด็กๆก็สนุกดี ก็ได้ฝึกนิดๆหน่อยๆกับจุดที่ตัวเองอยากจะฝึก เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยไป เป็นยังไงเพื่อคนดูไง เห็นว่า <laughs> วุ่นวายมากๆเด็กๆโอเคเดี๋ยวไปฝึกกันอีกดีในสนามดีกว่าดูที่นี่แล้วน่าจะไม่สำเร็จแต่ก็วันนี้ก็สนุกดี ได้เล่นสเก็ตบอร์ด
อ้าวก็เล่นต่อ
ให้เด็ก ดู ก็เหนื่อยเหมือนกัน ก็เป็น ไม่น่าจะมินินะวันนี้ก็เล่นได้นานมากๆเหมือนกันแต่ก็
ฝึกไม่ได้สักที
น่าจะ รู้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคฝึกไม่ได้สักทีตัวเด็กเยอะแยะมากมายโอเคเดี๋ยวไปฝึกเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะไปฝึกที่สวนเบญจสิริ ทีนี้น่าจะรับรองน่าจะได้ แน่นอนเพราะว่าครั้งนี้ก็ที่มาเล่นครั้งนี้ก็ได้อะไรมากขึ้นกว่าเดิมเจอกันวิดีโอหน้า ollie น่าจะเลเวล2อย่างแน่นอนขึ้นไปอาจจะ3ด้วยดีไม่ดีไอ้ยะ โอเคเจอกันชีวิตเกิดมาแล้วไปใช้ซะ <laughs>
ตะไคร่นะ
โอเคบาย
โอ้เหรอ
ไหนดูดิ
<laughs>